น้องชื่ออะไรคะ ชื่อเด็กชายสุพงศ์ มาจากห้องอะไรคะ มหนึ่งทับเจ็ด พี่จะถามว่าน้องเคยเดินเตะประตูไหมคะ เคยค่ะ เพราะอะไรคะ เล่นโทรศัพท์ สวัสดีค่ะ น้องชื่ออะไรคะ มาจากห้องอะไรคะ พี่จะถามว่าน้องเคยเดินเตะขอบประตูไหม
เคยค่ะ
เพราะอะไรคะ
มันจะมวย
ห้องอะไรคะมหนึ่งทับเจ็ดพี่จะถามว่าน้องเคยเดินเตะประตูไหม เพราะอะไรคะ ตอนนั้นมืดค่ะแล้วยังไม่เปิดประตูห้องค่ะ ค่ะน้องชื่ออะไรคะ มาจากห้องอะไรคะ พี่จะถามว่าน้องเคยเดินเตะขอบประตูไหม เพราะอะไรถึงเตะคะ
ไม่ได้มอง
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ ชื่อเด็กชายธีราค่ะชื่อเล่นชื่อหอม ห้องมหนึ่งทับหนึ่ง
น้องเคยเดินเตะประตูไหม
เคยค่ะ ไม่มองทาง
ชื่ออะไรคะ
ชื่อนายครับ
อยู่มอะไรคะ
อยู่มหนึ่งเจ็ดครับ
น้องเคยเดินเตะประตูไหมคะ
เคยครับ
เพราะอะไรคะ
เพราะว่าตอนนั้นมืดมากแล้วผมเปิดเห็นว่า
อยู่มอะไรคะ น้องเคยเดินเตะประตูไหมคะ เพราะอะไรคะ
โทรศัพท์หรือว่า
เอ้ยน้องชื่ออะไรครับชื่อปื้มครับ น้องมาจากห้องอะไรครับมสองครับผมครับ น้องเคยเดินเตะขอบประตูไหมครับ เนี่ยครับ เพราะอะไรครับเพราะว่าเล่นโทรศัพท์ น้องชื่ออะไรครับ
ชื่อทีครับ
มาจากห้องอะไรครับ
ห้องหกครับ
น้องเคยเดินเตะขอบประตูไหมครับ
เคยครับ
เพราะอะไรครับ
มันมืดครับ
สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ ชื่อนิดค่ะ น้องนิดมาจาก พี่จะถามว่าน้องเคยเดินเตะขอบประตูไหม เพราะอะไรคะ
มองไม่เห็นค่ะ
พี่ชื่ออะไรครับ พี่มาจากห้องอะไรห้อง พี่เคยเดินเตะขอบประตูไหมครับ พี่เดินเตะเพราะอะไรครับเดินคุยกับเพื่อนครับมันไม่ได้มอง ครับผม